วันนี้เรามาอยู่กันที่สงประภาดอนเมือง ถือว่าเป็นสต็อกมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่ที่สุดที่หนึ่งของประเทศเลยก็ว่าได้และตอนนี้ดูจากด้านหลังของผมนะฮะเรามาอยู่กับพระเอกของคลิปนี้กันนะครับกับ Yamaha ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี กับ Yamaha Aerox ปี สองพันยี่สิบสอง ตัว standard ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะกับสยามอินเตอร์การประมูลนะง่ายๆใครๆก็ประมูลได้วันนี้นะฮะเรามากับคลิปพิเศษนอกสถานที่อีกแล้วนะกับการรีวิวรถที่น่าสนใจกับช่วงรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์เรากลับมาพบกันกับมอเตอร์ไซค์อีกแล้วพิเศษในวันนี้กับลานสงประภาดอนเมืองและรถที่น่าสนใจในวันนี้นะมอเตอร์ไซค์ที่ผมเอามาทั้งหมดห้าคันบอกได้เลยว่าน่าสนใจจริงๆทั้งหน้าตาทั้งราคาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามอเตอร์ไซค์ห้าคันนี้มันน่าสนใจยังไงไปดูกันเลยครับ สำหรับรถคันแรกในคลิปนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยมากๆและเป็นรถยอดนิยมที่ท่านผู้ชมหลายๆคนถามหาในส่วน part ของมอเตอร์ไซค์กับ Honda Forza ตัว สามร้อย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับคันนี้นะครับอย่างที่เห็นนะค่อนข้างจะมีความโดดเด่นอย่างมากนะเพราะว่ามีการตกแต่งสีมาค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็มีความสะดุดตามากๆเลยนะครับในส่วนของความใหม่เนี่ยคันนี้ก็ถือว่าใหม่ใช้ได้นะครับสามารถซื้อไปประมูลไปและใช้งานได้เลยคันนี้นะครับราคาเปิดเนี่ยอยู่เพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่กำลังตามหา Forza คันนี้ราคาถูกลงเป็นแสนต้องมาที่ เอส ไอ เอ ครับสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆครับใครๆก็ประมูลได้ สำหรับรถที่น่าสนใจเอาจริงๆมันเป็นรถที่มีความยอดนิยมมากที่สุดรุ่นหนึ่งของประเทศไทยนะครับทุกครัวเรือนก็ต้องมีใช้กันในส่วนของ Honda Wave นั่นเองความพรีเมียมความ luxury มันก็จะมีไม่ต่างกันสวยคนละแบบนะฮะได้ความรู้สึกเย็นสบายตา Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ คันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับรถบ้านกับเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี บอกได้เลยว่าใครได้ไปราคานี้คุ้มมากๆเลยครับ คันต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ automatic อีกคันหนึ่งเป็น automatic ที่เป็นรถทรงสปอร์ตนะครับก็จะมีความเบาะสูงแล้วก็จะมีลวดลายที่โฉบเฉี่ยวกับ Yamaha Aerox ปี สองพันยี่สิบสอง ตัว standard ครับคันนี้เนี่ยลวดลายของเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์นะในส่วนของ Yamaha เนี่ยในแต่ละปีรถมันก็จะมีความแตกต่างกันในส่วนของลวดลายอยู่แล้วอันนี้ก็เป็น standard ปี ยี่สิบสองนะครับก็มีความสวยแบบของตัวเองแล้วกันนะฮะตัวแม็กตัวอะไรก็สีสันสดใสคันนี้นะครับ Aerox มากับราคาเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองครับใครที่สนใจ Aerox คันนี้นะครับก็อย่าพลาดสยามอินเตอร์การประมูลนะครับง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ครับ คันต่อมาเราอยู่กับรถคันสีดำเล็กๆคันนี้นะครับกับสกูตเตอร์ไซส์เล็กของ Honda Honda Scoopy i คันนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง บอกได้เลยนะครับว่าถึงจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แต่ไมล์ของเขาแค่ เจ็ดพัน กว่าโลแค่นั้นเองแล้วก็ความใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่าทุกอย่างของรถคันนี้นะครับยังเงาอยู่เลยนะถือว่าเป็นรถที่สภาพนางฟ้าคันหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับมากับราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับรถสมรรถนะแบบสกูปปี้ไอเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับขับไกลก็ขับได้ขับไปซื้อของเป็นรถที่กระทัดรัดและใช้งานได้หลากหลายนะครับรถคันนี้นะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะมาจับจองกันได้ที่สยามอินเตอร์การประมูลนะครับง่ายๆครับใครๆก็ประมูลได้ ลูกค้าครับเรามาอยู่กับพระเอกของคลิปนี้กันนะครับกับ Yamaha ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี คันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ปี สองพันยี่สิบสอง รถทรงวิบากนะเป็นรถที่ลูกค้าของสยามอินเตอร์เนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าถึงแม้มันจะเป็นรถที่เฉพาะกลุ่มไปหน่อยแต่ว่าในส่วนของสิ่งที่มันทำได้เนี่ยบอกได้เลยว่าเหนือกว่ารถที่เป็นมอเตอร์ไซค์ทรงอื่นๆอย่างมากนะครับ Yamaha ดับเบิลยู อาร์ ปี ยี่สิบสอง คันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ราคา หกหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองครับเรียกได้ว่าราคาเนี่ยหายไปกว่าครึ่งนะครับลูกค้าใครที่สนใจรถคันนี้ที่สยามอินเตอร์การประมูลยังมีอีกหลายคันนะครับ เอาละครับลูกค้าก็จบกันไปแล้วนะครับกับรถมอเตอร์ไซค์ที่น่าสนใจประจำสัปดาห์วันนี้เรามาอยู่กันที่สงประภาดอนเมืองถือว่าเป็นสต็อกมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่ที่สุดที่หนึ่งของประเทศเลยก็ว่าได้และตอนนี้ดูจากด้านหลังของผมนะฮะด้านหน้าด้านหลังล้นไปด้วยมอเตอร์ไซค์ครับบอกได้เลยว่าลูกค้าที่อยากจะได้มอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งในราคาที่ถูกกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะหาไม่ได้ถ้ามาที่นี่ครับและรถที่อยู่ตอนนี้รอลูกค้ามาเป็นเจ้าของอยู่ครับยังไงก็สามารถมาประมูลได้ที่สยามอินเตอร์การประมูลสาขาสงประภายังไงก็ติดตามที่เพจของสยามอินเตอร์การประมูลได้นะครับสำหรับผมวันนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับลูกค้านะสำหรับช่วงรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ในคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ